สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆวันนี้สเตมีอาการแปลกๆเนาะเป็นหวัดเจ็บคอ แล้วก็เมื่อยตามตัวเนาะสเตจะตรวจโควิดเบิ่งเด้อว่าสิมีบ่ค่ะ ขอให้ผ่านเด้อมีงั้นหยุดงานเนาะขอให้ผ่านเด้อค่ะพี่น้องมาลุ้นซอยสเตแน่ว่าสิผ่านบ่จ้า ให้กำลังใจในเด้อจ้าพี่ๆมาเบิ่งกันจ้า สวัสดีจ้าพี่พี่ๆมารุ่นซอยสเตเด้อว่าสเตสิมีหยังบ่ค่ะนี่สิตรวจสิติดหรือบ่ติดเนาะลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มารุ่นน้ำสเตเด้อจ้า อาการแปลกๆอีหลีพี่น้อง หรือว่าเป็นเพราะหยังเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะลองเบิ่ง ลองตรวจเบิ่งจ้าบ่เสียหายจ้ะ สาธุ ขอให้ผ่าน ขอให้ผ่านเด้อจ้ะ ผ่านแล้วสเตสิได้ทำงานได้เนาะบ่ผ่านสเตแล้วแกะแบบใดล่ะพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะจ้ะ แป๊บหนึ่งเสียงกระแหบคอกับแปลกๆนะพี่น้องเนาะ แย่เลยปะ <laughs> ทำใจมันนะจ๊ะ ทำใจนำกันนะจ๊ะ
เอาหลัวมาพี่เลยหมดเลย ยกไปทางนั้นแย่ละมาไกลแล้ว
<laughs>
แย่ละทางนั้น โลกเริ่มเต็ม
จริงๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่ไหวอีหลี
บ่มีไผเป็นเด้อ
สาธุสาธุสาทาน
เรียบร้อย
อย่าพาเลย
ต้องขีดเจ้าเอ้ยอย่ามาไกลเลย
<laughs> อย่าพาเลย สรุปแล้วสาวแตก็ไม่ผ่านค่ะ